มันฝรั่งชนิดเนี้ย คือมันจะแพงกว่าชนิดอื่น <laughs> อืม โห สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะ มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าไม่ได้เข้าป่าเราก็มาเข้าสวนกันนะคะ วันนี้ที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดนฝนกำลังตกพรำๆค่ะ บรรยากาศสุดฟินเลยค่ะ ที่บ้านสวนของเราตอนนี้โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้แล้วก็ดอกไม้ พากันเจริญเติบโตงอกงามค่ะ มันมีทั้งสูง ยาว ใหญ่ หวานหอม เปรี้ยวปี๊ดก็มีค่ะ มีทุกอรรถรสเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ <laughs> หลังจากที่พาพี่น้องเข้าป่ามาหลายคลิปละค่ะ คลิปนี้เรามาชมบรรยากาศ บ้านสวนของเราค่ะ เราเริ่มจากดอกทานตะวันนะคะ ทานตะวันในภาษาสวีดิช Solros ค่ะ ความยาวเหรอ เอ้ย ไม่ใช่เนาะ <laughs> ต้องเป็นความสูงค่ะ ความสูงเกือบสามเมตร พี่น้องมาดูกันค่ะ อากาศมันปิดนะ พี่น้องจ๋าหาเอ่อมุมโฟกัสไม่ได้เลยค่ะ นี่ก็ถ่ายได้ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูไปดูกัน มาหลายดอกเลยค่ะ ไปสองเมตรค่ะ ถ้าทั้งหมดนี้นะคะ สองเมตร แล้วก็ขยับขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันหักไปอันนึง ดู สองเมตรกว่า พี่น้อง แต่ว่าต้นนู้น ต้นนู้นสูงมาก เดี๋ยวไปดู สองเมตร สองเมตรไปถึงตรงนั้น สองเมตร ต้นนู้นสูง สองเมตรหกสิบเซนค่ะพี่น้อง เกือบจะสามเมตรละ <laughs> ไม่น่าเชื่อ คุณเลมโบ้งงมากค่ะ จ้า เดี๋ยวจะให้พี่น้องมาชมดอกเขาใกล้ๆนะคะ แบ่งปันความสดชื่นจ้ะ ดูจ้ะ สดชื่นไหม จ้ะ อันนี้เป็นดอกแรกนะคะ แต่ดอกแรกเขาก็ต้นไม่ไม่ไม่โตเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็มาก่อนนะคะ มาดอกที่สองต้นหนาแน่นมาก ต้นหนาแน่นแบบว่าแข็งแรงมาก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ต้นในโน้นนะคะ นี่เขาบานที่สอง ตอนนี้บานทั้งหมด ตอนนี้มาทั้งหมดแล้วค่ะ ทั้งหมดมีสิบกว่าต้นนะคะ สิบหกต้นจ้ะ เราจะได้เมล็ดพันธุ์แล้วก็ได้เมล็ดเอาไว้ให้ นกน้อยจิกกินในช่วงฤดูหนาวแน่นอนจ้ะ เนี่ยดูต้นเล็กนะ อันนี้ต้นเล็ก เตี้ยสุดก็ยังมาแบบสวยเลย แล้วแล้วไอ้ต้นที่เกือบสามเมตรนะพี่น้อง มามาดูเลยค่ะ นี่ เนี่ยต้นขวานะคะ โอ้โห สูงกว่าต้นไม้ใหญ่อีกนะ <laughs> ดูค่ะ มุมกล้อง มุมกล้อง โอ้ย ถึงดาวอังคารแล้ว จ้า โอ้โห ต้นนู้นยังไม่ได้ดู เดี๋ยวไปดูกัน โอ้ นี่เพิ่งแตก ไอ้ ดอกเพิ่งปลิออกมาวันสองวันนี่แหละ โอ้ย ใหญ่โต แต่ โฟกัสไม่ได้นะ ตรงนี้มืดจ้า พอมายืนอยู่จุดนี้ก็นึกขึ้นมาได้นะคะ คุณพี่โชติกาบอกว่าช่วยถ่ายต้นโรสเดเดรอนหรือว่ากุหลาบพันปีให้ดูใกล้ๆหน่อย ค่ะ นี่นะคะ กุหลาบพันปี อันนี้เป็นดอกสีบานเย็นนะ ค่ะ นี่เขาก็แตก อันนี้เป็นแตก เอ่อช่อใหม่นะคะ เนี่ย อันนี้ใหม่ด้วย อันนี้ก็ใหม่ นี่ก็ใหม่ค่ะ นี่ อันนี้เขาเตรียมไว้ปีหน้านะคะ ตุมๆมานี่ เป็นดอกใหม่ แล้วก็ช่อใหม่นะคะ เนี่ย โอ้โห เห็นชัดไหมคะ เราดูอีกต้นหนึ่งจ้ะ จ้ะ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง มันมีสีชมพูกับสีบานเย็นแหละเนาะ มันก็จะมี อู้ หลาย หลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ กุหลาบพันปีเนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ด้านโน้นก็มีหลายสีเนาะ จ้ะ นี่นะคะ คุณพี่ โชติกาค่ะ กุหลาบพันปี ไฮเดรนเยีย <laughs> ที่พี่น้องแนะนำมานะคะ แต่ว่าในภาษาสวีดิชก็คือโฮเทนเซียค่ะ ใต้ต้นดอกทานตะวันยังมีโพทอติสนะคะ มันฝรั่งค่ะ ปลูกแทรกเอาไว้ เนี่ย มันฝรั่งจ้ะ วันนี้ก็เตรียมจะเก็บกู้พืชผักอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บผักเคล เอาไปลวกแช่แข็งไว้นะคะ แอบไปเก็บสตรอเบอรี่มาค่ะเมื่อกี้ สตอสตรอเบอรี่ของเราก็เป็นลูกปลายๆแล้วนะคะ แต่ว่า เราก็พอได้มีไว้ทาทำอาหารเช้าค่ะ นี่นะคะ ใบเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ อีกหน่อยก็จะหมดไปตามฤดูกาล เดี๋ยวไปดู อะไรที่โม้ยมาคือใหญ่แท้ ก็แตงกวาของเรานี่ไง เออ มันดกมากค่ะ แตงกวาหรือว่ากูร์กะ อ่ะ ลูกนี้นะพี่น้องดูนะคะ ความยาว สามสิบห้าเซนติเมตร เนี่ยวัดแล้วนะคะ นี่ สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ จ้ะ นี่อีกนี่ เห็นไหม เนี่ย <laughs> โอ้ย ยาวคัก อันนี้ก็เป็นโอ้ยบักแตงสั่ง หน่วยปลายละพี่น้อง อืม เดี๋ยวจะเด็ดละนี่ <laughs> หรือเจ้าว่ามันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่อย่างเดียวเด้อพี่น้อง มันยังคุกคักอีกเด้ <laughs> ป๊าด แตงไหม จะเอาไปตำซ่าเด้อพี่น้อง ผักกาดหอมจะเอาไปตำส้มตำ คุณเลมโบ้เขาเอาไปทานกับอาหารของเขาจ้ะ ใหญ่คัก ใหญ่แน่ <laughs> สมบูรณ์คัก อืม ได้แตงกวาแล้ว ยังมีเยอะนะ ทั้งหมดตอนนี้ก็ที่ที่สมบูรณ์แล้วนะ ที่เขาเอ่อไม่เหลือง เขาแข็งแรงนะ่ะ ก็มีสิบเจ็ดลูกนะคะ ก็ต้องรีบเด็ดออกนะพี่น้องค่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้ก็ไม่สมบูรณ์ค่ะ ก็ปล่อยปล่อยไปก่อน เนี่ยดูค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> คักคักอืมก็เกือบยี่สิบแหละ ถ้านับเล็กด้วย เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยจะต้องขุดดินให้อยู่แล้วนี่ อ้าว เรื่องจริงเด้นี่ เห็นไหมนี่ โอ้ย มาคือย่าวจนว่าถิ่มดินพี่น้อง <laughs> ผาดมานี่กันเด้อ <laughs> โอ้ย ผาดไว้ก่อน ผาดไว้ก่อน <laughs> เฮ้ย นุ่น นอนขอนกับมีดได้พี่น้องว่ะ สะใจ สะใจ ปีที่แล้วไม่โอเคขนาดนี้นะ เรา จัดมุมให้เขาอยู่แบบ แบบถูกทิศทางน่ะ แสงแดดผ่านตรงนี้จ้ะ เดี๋ยวเอาแตงอีกลูกหนึ่งจ้ะ ไหนดีลูกนี้เนาะ อืม ฮ่าฮ่า อู้ เข้ากลุ่มนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็โอ้โห ถึงหลังคาแล้วก็สองเมตรกว่าเหมือนกันจ้ามะเขือเทศหรือว่า Tomater นะคะ อ่าเรามาชม เขาก่อนนะคะ เนี่ย หวังว่าเขาคงจะแดงทันหนาวนะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาแบบเขียวๆนะคะ เยอะ มันก็ยังไม่เกิดเอฟเฟกต์ มันไม่สะท้อนสายตา เพราะว่าเขายังเขียว แล้วก็ใบเขาก็ยังเขียวอยู่นะคะ เราก็จะเก็บลูกแดง อืม ในกลุ่มนั้นวางกล้องยากมากจ้ะพี่น้อง ติดไอ้กระถางพริกจ้ะ ต้องส่องด้านนอกค่ะ ก็ก็มัวกระจกอีก เออ เก็บตรงไหนดี เก็บตรงไหนดี ได้สาม เอาไปใส่ตำซาแตง เดี๋ยวไปเอาอีก จ้า นี่นะคะ ผักเคลของเรานะคะ คะน้าใบหยิกหรือว่าเกรินโคนค่ะ อันนี้เป็นใบที่เราเก็บได้แล้วนะคะ เพราะว่าผักกาดหอมมา อ่า เอาใบล่างเขาออกแล้วจ้ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ เรา บางทีเราไปซื้อในตลาดอ่ะ เขาก็จะไม่มียอดให้นะคะ เขาก็จะเด็ดเฉพาะใบนะแพ็ค อย่างเงี้ยค่ะ กรอบ เดี๋ยวจะเด็ด เยอะกว่านี้ค่ะ อันนี้ถือกล้องอยู่นะคะ นี่เราเอาไปลวกเข้าช่องฟิตไว้ค่ะ ไว้ไว้ ไว้ทำปรุงอาหารนั่นแหละ เออ ลวกจิ้มน้ำพุงน้ำพริกก็ได้ นำมาผัด นำมาดัดแปลงค่ะ เป็นผักใบเขียว มีประโยชน์ต่อร่างกาย คุณเลมโบ้และแม่ย่าก็ชอบจ้ะ ดูค่ะ นี่นะคะ ผักที่เราปลูก ผักที่เราปลูกด้วยดินอินทรีย์ปลูกธรรมชาติมันจะกรอบพี่น้องเห็นไหมคะผักกาดหอมจะมาเด็ดเอาใบล่างเขาทิ้งนะไม่ให้มีทากมีอะไรมากวนค่ะ ผักต้นเดียวนี่เห็นไหมนี่ อิ่มเลย ดูนะความกรอบจ้ะ เนี่ยพี่น้อง มันภูมิใจมันชื่นใจจ้ะแล้วก็พืชผักตัวนี้ก็แพงด้วยนะคะไม่ว่าอะไรก็แพงค่ะ แต่เราก็มีไว้กินตามฤดูกาลไว้แบ่งปันมันมันปลื้มใจค่ะที่สำคัญก็ได้ทำให้พี่น้องที่ติดตาม ช่องเล็กๆของเราเนี่ยภูมิใจด้วยเพราะว่าเห็นตั้งแต่เรา เริ่มจับจอบจับเสียม ปลูกพืชผักไว้กินตามฤดูกาลน่ะนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจจริงๆค่ะ เนี่ย ภูมิใจค่ะเห็นแบบนี้แล้วปลื้มใจจ้ะ ก็เดี๋ยวให้คุณเลมโบ้เอาไปฝากเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านด้านหลังบ้านโน้นเอาหมูหมูป่ามาให้ครึ่งตัวค่ะ แล้วก็ให้คุณคิสเตอร์ด้วย แครอทก็เริ่มงามแล้วจ้ะ กรอบ ลวกเข้าช่องฟิตไว้พี่น้องจ๋าเดี๋ยวฤดูหนาวจะได้จัด เมนูผักใบเขียวให้ชมจ้ะ ช่วงนี้อะไรที่ ปลูกเองได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเองได้มันประหยัดตังค์เยอะจ้ะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ดีต่อสุขภาพมันเป็นผักไร้สารไร้ยา มันสุดยอดอะไว้กินไว้แบ่งปันค่ะปีนี้เราก็พอได้ขาย ผลไม้ บ้าง นะคะ โอ้ย สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเก็บไปฝาก แม่ย่าด้วย เขาจะเอามาทำซุปพวกนี้ค่ะ เนี่ยพี่น้อง คิดดูว่าเรามีผักเคลกิน ปลูกเองนะ มันสุดยอดอะ ดอกหอมค่ะ เก็บไว้ผัดใส่หมูสามชั้น ใส่เห็ด ผัดใส่หมูสามชั้น อย่างที่คุณยายออนเดอร์จะแนะนำนะคะ ถูกใจเลย หัวหอมเราโตมากแล้วนะคะ หัวใหญ่มากจ้ะหอมยิ่งหอมใหญ่นะ หัวใหญ่มาก ถ้าต้นข้าวแห้งเดี๋ยวเราก็มาเก็บกู้หัวหอมเอาไว้กิน อันนี้เอาใบบ้างนะคะ ดอกบ้างจ้ะไปซื้อเหรอ ที่ไหนเขามีขายล่ะ <laughs> ทำไมต้องซื้อ เราก็ปลูกกินได้เก็บข้าวแช่แข็งไว้จ้ะ มันสุดยอด ตอนนี้ผักกาดหอมก็เก็บพืชผักผลไม้ไว้เต็มโต๊ะเลยนะคะ ตั้งกล้องไม่ได้นะคะ เพราะว่าเก็บท่ามกลางสายฝน <laughs> ก็สิบเอ็ดอย่างค่ะ มาแล้ว คนนอนดูทีวีหัวฟู
Kan vi ta potatis, mandel, kolla.
อ๋อฮะ
Och spara mig. Swadikap. Är det grönsakshandlare Landal?
เออ
Wow.
ซื้ออะไรคะ
Herregud.
อ่าอาวินดูฮอโพโทติส
Se.
อ่า มาละ
Har du potatis att sälja?
เยอะ <laughs> ก็บอกที่รัก
Vad ska jag?
ขาย ขายมันฝรั่งไหม เออ โอเค โอเค อย่ายันปะ หาที่ ที่ขุดมันฝรั่ง
Ska vi hämta gräv?
ก็ถือโอกาสจัดให้กับ เอฟ ซี ไปเลยนะคะ เพราะว่าคุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดก็ถามมาเหมือนกันนะคะว่าเมื่อไหร่จะขุดมันฝรั่ง อ่า คุณเลมโบ้เขาอยากได้มันฝรั่งค่ะ จ้า ตอนนี้ผักกาดหอมก็เก็บพืชผักผลไม้ไว้เต็มโต๊ะเลยนะคะ ตั้งใจว่าจะลาคลิปละ คุณเลมโบ้มาอยากได้มันฝรั่ง มันฝรั่งมั่นเด่นโพธทิตก็คือที่ปลูกไว้ให้คุณย่าสำหรับ เอ่อ คนที่เป็นเบาหวานน่ะ ตอนนี้ก็ โอ้โห ขอโทษนะหัวเราะ ตอนนี้ก็เสร็จคุณเลมโบ้ละ เพราะคุณเลมโบ้เป็นเบาหวาน ขอโทษนะคะ มันก็มีอะไรขำๆเนาะ จะได้ไม่ซีเรียสกันค่ะ หาหาที่ขุดมาแล้ว
Koka bägge samtidigt.
จ้า นี่นะคะ มันฝรั่งมันเด่นโพธทิต คือต้นเขาตายแล้ว หัวเขาโตแล้วค่ะ เตรียมก็ขุดได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าคุณเลมโบ้จะขุด ยังไงอ่าเนี่ยอันนี้แต่ว่าคุณลัมโบบอกว่าเดี๋ยวจะขุดไอ้ที่ธรรมดาด้วยเพื่อจะไปต้มให้ผักกาดหอมด้วยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ
Det man
เน่ ว่า
Kolla.
ฟีน
Ser jättefin ut.
อืมสี jättefin คุณลัมโบบอกว่ามันดูสวยงามนี่ตำแยฝรั่ง <laughs> ฮัลโหล ไม่ยิงอะไรป๊อปแปะแถวนี้ เนี่ย เล็กๆเนี่ยอร่อยจ้ะ
Åh!
โอ้
Jackpot.
<laughs> โอ้ย så mycket รังเกียจจัง จ้ะนี่หญ้าเอ็นยืดนะคะเยอะเลยค่ะในสวนเราเนี่ยผักกาดหอมก็ทำน้ำมันไว้เยอะเลยน้ำมันนวด เส้นหญ้าเอ็นยืดนะคะตามสูตรของแม่ขวัญน่ะ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมจ้ะ โอ้ยสตู
Mm.
อุ้ย
Oh.
คือหลายแท้ คนล่ะ
Oj, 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 oj.
โอ้ย
Haha.
ฮ่า กำไรบานเลยพี่น้อง มันเด็ด
Mm.
คุณเลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวขุดไปให้คุณย่าด้วยค่ะ มุสันบินฮอ
Ja.
โอ้ย
Oj.
โอ้ย <laughs> โอ้ยแอนเซกลิงยัดตา
Mm.
หัวใจหัวใจ
Titta.
ขอโทษนะพี่น้อง เพราะว่ามันมีตำแยฝรั่งผักกาดหอมก็ กลัวโอ้โห
Mm.
พี่น้องปลูกสองเม็ดมันทำไมได้เยอะอย่างนี้เนี่ย ฮะ
Ja, de är dyra, jag vet.
เออคุณเลมโบ้บอกว่ามันราคาแพงมันฝรั่งชนิดเนี้ยคือมันจะแพงกว่าชนิดอื่น เพราะว่า มันเป็นมันฝรั่งสำคนสำหรับคนพิเศษนี่แหละ <laughs> เออแล้วก็ กิโลหนึ่งสาม สามสิบเก้าโคนมั้งแทตีนี่อยู่เอชิโล
Mm.
ถ้าปกติมันก็จะประมาณสัก เก้าโคนสิบโคนนะคะโอ้ย
<laughs>
เออ
Killen vaktar jordärtskock.
โอ้ยพี่น้อง นี่จ้ะอู้ว่า fin älskling hjärta นะคะคือหัวใจค่ะโอ้
Mm. Mm. Special. <laughs>
<laughs> อืม
Måste betyda någonting.
อ๋อ ปลูกเม็ดหนึ่งนะคะ เห็นไหม มีคนบอกว่าทำไมปลูกเป็นเม็ดทำไมไม่ฝาน ก็เพราะอย่างนี้นะคะ อันนี้คือโพโตติสสำหรับไอ้สีแดง เนี่ย สีแดง แต่ถ้าเขาเป็นถูกแดดสีเขียวอะไรเขาไม่กินกันนะคะ มันมีสาร หัวใหญ่มาก นี่ อันนี้เกรินอสแลงนะ นี่เขียวเนี่ยไม่เอานะคะ อืม เอ็น ถั่ว ที ฟีละ แฟม เซ็ก <laughs> คูเกรินวะป๊าป๊า
Ja.
ฮะ
Nej, ingen fara.
เนี่ยโฟละ
Lite. Ja,
หม อ
men man ska ju inte vara
กด
helt grön.
แกบอกว่าสามารถกินได้กินได้นิดๆหน่อยๆนะมันไม่ใช่เขียวทั้งหมด เพราะว่าดินมันถมไม่ถึงนะ เออ
Men är det inte den sättet? Nej.
เดี๋ยว <laughs>
Sen kanske fler jorden.
เมียอะไร
Ja, om du letar bort.
อืม อุ้ย อุ้ย โอ้ย ก็ไหลมันคงจะไปยาวพี่น้องนี่ หน่อไอหัวเดียวนะคุณเลมโบ้บอกว่ามันสุดยอดมาก อันนี้คือเราปลูกเม็ดเดียวนะพี่น้อง จ้า เป็นไงคะ
Mikael ska prova igen sån.
แอปเปิลดก ดกจนได้ค้ำงา <laughs> ดูมั่นเด่นโพธทิศด้านขวามือนะคะ มีรูปหัวใจด้วยจ้ะ สุดยอด <laughs> นี่นะคะ ส่วนไอ้สีแดงนี่ก็หัวใหญ่เนี่ยเป็นของผักกาดหอมทานละ ด้านขวานี่ของคุณเลมโบ้จ้ะ เดี๋ยวคุณเลมโบ้จะเอาไปทำกับข้าวก่อนค่ะ ไปล้างให้สะอาด แล้วก็ไปต้ม เอาเข้าครัวไปก่อนแกจะไปล้างแล้วก็ต้มนะคะ ทีนี้เรามาดูพืชผักที่อยู่บนโต๊ะกันจ้ะนี่นะคะ เรามีอะไรบ้างอะในตรงเนี้ยมันจะมี สิบเอ็ด อย่างนะคะ ก็เป็น สิบสอง อย่างกับมันฝรั่งนะคะ เรามาดูค่ะ จากด้านขวานี้นะคะ อันนี้ก็เป็น vinbär สีดำนะคะ เบอร์รี่สีดำ ต้นหอม lök แล้วก็ดอกหอมนะคะ กระเทียมหมดพอดีค่ะ เลยถอนกระเทียมก็คือ vitlök นะคะ นี่เป็นกระเทียมที่ผักกาดหอมลงไว้กีบ กีบเดียวเขาก็มาเป็นหัวแบบนี้ วันนี้ถอนสองนะคะ เอาจะเอาไปตำแตงค่ะ จากด้านขวาก็คือ vinbär สีแดงนะคะ รัสเบอร์รี่หรือว่า hallon นะคะ hallon นะคะ ไม่ใช่ห้าหลอน บางคนเรียกห้าหลอน มันชื่อว่า hallon Jordgubbar สตรอเบอรี่ แตงกวา gurka มะเขือเทศ tomater ผักสลัดแอ plocksallad Grönkål ผักเคลหรือว่าคะน้าใบหยิกจ้ะ จ้าวันนี้เราก็เป็นวันที่เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ปลูกผลอะไรเราก็ได้เก็บเกี่ยวผลนั้นนะคะ ปลูกผลอะไรได้รับผลนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชผักผลไม้นะคะ ปลูกผลแห่งความดีแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแห่งความดี พืชผักผลไม้ที่มองเห็นงดงามอยู่นี่ก็เพราะว่ากำลังใจดีๆจากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณที่ติดตามให้กำลังใจเราทั้งสองเสมอมาจ้ะ ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านจ้ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า